สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวราศีเมษทุกๆท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Saruta Payakorn กลับมาพบกับการทำนายดวงชะตาของชาวราศีเมษประจำเดือนธันวาคม ซึ่งเป็นเดือนสุดท้ายแล้วนะคะของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ชาวราศีเมษคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสาม เมษายนถึง สิบสี่ พฤษภาคม โดยคำทำนายนี้นะคะจะใช้โหราศาสตร์ไทยในการพยากรณ์ ซึ่งการทำนายดวงครั้งนี้เป็นเพียงภาพรวมของชาวราศีเมษเท่านั้น ดวงชะตาสำหรับชาวลัคนาราศีเมษในเดือนธันวาคมนี้นะคะ ดาวอังคารดาวประจำตัวของชาวราศีเมษจะย้ายเข้าสู่ราศีพิจิกนะคะ ในวันที่ สี่ ธันวาคม ราศีพิจิกเป็นภพมรณะของดวงชะตานะคะ พอเราฟังมรณะอาจจะดูน่ากลัว แต่ว่ามรณะในราศีพิจิกของคุณนะคะ ดวงดาวเขาจะมีมาตรฐานที่เป็นเกษตราธิบดี ตรงนี้ถือว่าดีมากกว่าเสียนะคะ ในส่วนที่ดีเวลาที่ดาวเป็นเกษตรหมายความว่าจะไม่มีอะไรมาทำร้ายคุณได้ ถ้าดาวส่งผลร้ายนะคะ ก็จะส่งผลร้ายแต่เพียงน้อยนิดเท่านั้น มรณะก็หมายถึงการเปลี่ยนแปลงจบสิ่งเก่าเพื่อเริ่มต้นสิ่งใหม่ หมายถึงการเดินทาง หมายถึงการที่ต้องไปเกี่ยวข้องกับต่างประเทศ ดังนั้นในข้อดีนะคะ ก็คือคุณจะมีในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงเข้ามาในช่วงเดือนสองเดือนต่อจากนี้ไป ใครที่กำลังเบื่อชีวิตเดิมๆ อยากจะหาความท้าทายอะไรใหม่ๆ อยากจะทำธุรกิจ อยากย้ายงานเปลี่ยนงานช่วงนี้ ก็เป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมนะคะ แรกๆมันก็อาจจะดูติดขัดบ้าง มีปัญหาเรื่องการปรับตัว สุดท้ายแล้วคุณก็จะค่อยๆเรียนรู้แล้วก็พัฒนาตัวเองต่อไปได้นะคะ เส้นทางของคุณนะคะ อาจจะไม่ได้ง่ายเหมือนของคนอื่นนะคะ ชาวราศีเมษ แต่คุณก็สามารถที่จะอดทนเดินข้ามผ่านไปได้อยู่ดี ถือว่าเป็นโค้งสุดท้ายแล้วนะคะ ที่ชีวิตเราจะแย่ จะดวงตก พอหลังจากวันที่ สิบหก มกราคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ ดาวอังคารจะย้ายออกจากมรณะไปสถิตอยู่ในภพสุภะ หลังวันที่ สิบหก มกราคมเรียกว่าจะเฮงจะปังจะรุ่งเรืองจะโดดเด่นกว่าใคร ดังนั้นนะคะ ในช่วงนี้ไหนๆดาวก็เข้ามรณะแล้วนะคะ มันก็ต้องเหนื่อยอยู่แล้ว ก็ถือว่าเป็นการที่จะได้สร้างโอกาสให้กับตัวเอง ปรับปรุงพัฒนาตัวเองนะคะ ชีวิตของเราได้เดินทางมาถึงจุดเปลี่ยนแล้วนะคะ ดังนั้นเราต้องเปลี่ยนวิถีชีวิตเดิมๆเพื่อที่จะได้รับผลสำเร็จในเดือนมกราคมกันนะคะ ในส่วนที่ความหมายไม่ดีในส่วนที่เสียนะคะ เมื่อดาวประจำตัวดาวอังคารไปสถิตไปโคจรอยู่ในมรณะ หมายถึงอาจจะเป็นช่วงเวลาที่เราเบื่อเซ็งขี้เกียจก็ได้ มรณะบางทีก็หมายถึงสุขภาพแล้วก็ความเจ็บป่วย การที่อาจจะต้องไปเจ็บตัวบาดเจ็บ เพราะว่าความประมาทของตัวเอง ตรงนี้ชาวลัคนาราศีเมษคุณก็ต้องเพิ่มความระมัดระวังตัวเองด้วยนะคะ ส่วนดาวพฤหัสที่ย้ายมาเป็น สิบเอ็ด แก่ลัคนา ชี้ชัดได้เลยว่าดวงคุณดีมากนะคะ ในเรื่องของโชคลาภทรัพย์สินรายได้ การค้าขายก็จะมีกำไรทำอะไรก็สำเร็จ การงานก้าวหน้าได้รับการสนับสนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ ก็จะเริ่มมองเห็นผลงานของคุณ ดาวเสาร์ที่เป็นเกษตราอยู่ในเรือนกรรมะ โชคก็มานะคะ เงินก็มา แต่ถ้าถามถึงความเหนื่อยนะคะ ดาวเสาร์เป็นเกษตรก็ต้องบอกเลยว่า ชาวราศีเมษเหนื่อยอย่างแน่นอน แต่ยิ่งเหนื่อยมากคุณก็รวยมากกว่าใครๆนะคะ ส่วนด้านการงานนะคะ ดาวศุกร์ย้ายเข้าไปสถิตอยู่ในเรือนการงานตั้งแต่วันที่สามธันวาคมส่วนดาวเจ้าเรือนการงานนะคะ ก็ยังโคจรเดินหน้าได้อย่างมั่นคง เป็นจังหวะที่ถือว่างานของคุณนะคะ โดดเด่นมากเลยนะคะ คนทำงานประจำทำงานออฟฟิศ ผลงานก็จะปรากฏในสายตาผู้ใหญ่ มีโอกาสได้เลื่อนขั้นปรับตำแหน่ง ได้พิจารณาโบนัสเป็นพิเศษ บางคนก็เป็นช่วงเวลาที่คุณสามารถที่จะสะสางงานเก่าที่ค้างไว้นะคะ ให้สำเร็จได้ในระยะนี้ คนทำงานฟรีแลนซ์งานพาร์ทไทม์นะคะ จะเป็นช่วงเวลาที่คุณได้ค่าตอบแทนที่ดี แต่คนที่ทำงานเป็นทีมทำงานกับคนหมู่มากนะคะ ในช่วงต้นเดือนคุณก็อาจจะมีปัญหากระทบกระทั่งกับเพื่อนร่วมงาน การสื่อสารที่ไม่ชัดเจน แต่บรรยากาศในการทำงานก็จะค่อยๆผ่อนคลายมากขึ้นในช่วงครึ่งเดือนหลังไปแล้ว ภาระการงานต้องยอมรับนะคะว่าค่อนข้างหนัก แต่คุณก็จะมีทีมงานมีคนเข้ามาช่วยเหลือคุณ มีเกณฑ์จะได้ลูกน้องใหม่ๆเข้ามาช่วยงานด้วยนะคะ ดาวพุธจะย้ายเข้าสู่ราศีธนูในวันที่ สี่ ธันวาคม ถึงวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม ก็เป็นโอกาสที่ชาวราศีเมษหลายๆคนนะคะ จะได้เดินทางไกล เดินทางเพื่อติดต่อเจรจาในเรื่องโครงการใหญ่ๆสำคัญสำคัญ แล้วก็บางคนก็อาจจะได้เดินทางไปทำงานในสถานที่ห่างไกลก็ได้ โดยภาพรวมแล้วนะคะ เดือนธันวาคม งานเหนื่อยแน่นอน แต่คุณค่อนข้างที่จะมีความสุขในสิ่งที่ทำ มีความสุขกับรายได้ที่เพิ่มเติมเข้ามาด้วยนะคะ ส่วนด้านการเงินและโชคลาภนะคะ ดาวการเงินโคจรเข้าไปสถิตอยู่ในเรือนการงาน ระยะนี้นะคะ สภาพคล่องทางการเงินค่อนข้างดีพอสมควร หมุนเงินได้คล่อง ใครที่กำลังหาทุนเพื่อทำธุรกิจ ก็สามารถที่จะพึ่งพาผู้ใหญ่หรือว่าคนรักได้เลยนะคะ เป็นเดือนที่อาจจะต้องหาเงินด้วยความเหน็ดเหนื่อย แต่ก็จะคุ้มกับเรี่ยวแรงที่เสียไป เงินจะมาพร้อมกับงานอยู่เสมอ ยิ่งทำก็ยิ่งได้ ยิ่งขยันก็ยิ่งรวย ส่วนในเรื่องของลาภผลในเรื่องของความสำเร็จนะคะ ดาวพฤหัสโคจรมาเป็น สิบเอ็ด แก่ลัคนาสำหรับชาวราศีเมษแล้ว คุณยังจัดเต็มในเรื่องของโชคลาภอยู่เสมอ มีโอกาสมีเกณฑ์นะคะ ที่จะได้รับข่าวดีแบบไม่คาดฝัน หลายคนสถานการณ์จะพลิกร้ายกลายเป็นดี เพราะวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคมนะคะ พระเกตุจะโคจรเข้าไปสถิตอยู่ในเรือนการเงินใครที่พื้นดวงเดิมดีอยู่แล้วนะคะ บุญกุศลจะหล่นทับครั้งใหญ่ สิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาฟ้าดินจะอำนวยผลในด้านการเงินให้กับคุณ โชคลาภจะมีเข้ามาตลอด แต่ยังไงก็ตามนะคะ อย่าลืมว่าราหูพ้นทรัพย์อยู่ เงินเข้ามาเยอะก็จริง แต่ว่ารายจ่ายของคุณก็มีเข้ามาเยอะอยู่เหมือนกัน ส่วนด้านความรักของชาวลัคนาราศีเมษ ดาวศุกร์ไปโคจรอยู่ในราศีมังกร สุขก็เพราะรัก เศร้าก็เพราะรัก เพราะว่าตอนนี้นะคะ ดาวศุกร์ไปกุมกับดาวเสาร์ ดังนั้นก็อาจจะเกิดความไม่พอใจในคู่รักอยู่บ้างนะคะ แต่ก็จะเป็นเหตุแค่ชั่วครั้งชั่วคราวเท่านั้น คนโสดก็มีเกณฑ์ทำงานแล้วพบกับความรัก หรืออาจจะเกิดความรักได้จากการไปติดต่อเจรจาสื่อสารกัน ส่วนคนที่มีคู่คนรักคู่ครองจะเป็นคนที่นำโชคมาให้นะคะ ทั้งในด้านการงานแล้วก็การเงินให้กับคุณ บางคนแฟนคุณอาจจะให้ในเรื่องที่คุณต้องการ ในเรื่องที่คุณร้องขอ และบางครั้งบางคราวเดือนนี้นะคะ หลายๆคู่จะมีกิจกรรมให้ทำร่วมกัน เช่น การเดินทางไปท่องเที่ยว การไปต่างจังหวัดด้วยกันอะไรประมาณนี้นะคะ จบกันไปแล้วนะคะกับการทำนายดวงชะตาของชาวราศีเมษ ขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามารับฟังยังไงก็กดติดตามด้วยนะคะ จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปขอบคุณค่ะ